ศิระทรงวิจิรัตนาโสภินรหัส 198186 พอเข้ามาแล้วเนี่ยในเรื่องของการรวมตัวกันอยู่เนี่ยของนักเรียนปีหนึ่งธรรมศาสตร์เราก็คงจะทราบดีอยู่แล้วว่าเราสังกัดคณะศิลปศาสตร์ทุกคน เพื่อนฝูงโรงเรียนเก่ารวมทั้งเพื่อนใหม่เช่นจตุรมิตรด้วยกันสวนกุหลาบเทพศิรินทร์คริสเตียนและอาสามก็มักจะมารู้จักกันที่นี่เราก็ได้เครือข่าย จากนั้นเอง เพื่อนต่างๆที่ได้เข้าเป็นแต่ก่อนรุ่นผมเนี่ยนะครับคือผมรหัส19พวกกลุ่ม18เขาก็ได้แยกการแยกคณะเนี่ยไปเรียบร้อยแล้ว ผมก็ลองเฝ้าสังเกตดูผมก็พบว่าที่ท่าพระจันทร์เนี่ยผมจะจำได้อยู่อย่างเดียวคือไม่หอประชุมก็อาคารที่มีแท้งน้ำสูงๆ ก็เลยลองเข้าไปดูเนี่ยที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีของเราเองเนี่ยนะครับ และหลังจากนั้นเองเนี่ย ก็ยังเรียนอย่างไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรมาก แต่พอนั่งนึกถึงในเรื่องของสิ่งที่ตัวเองสนใจนะครับเพราะว่าในช่วงนั้นเองได้มีโอกาสในการที่ เข้าไปร่วมทำงานกับพวกจุฬาคือนิเทศศาสตร์ที่ก็ไปเป็นแบ็คให้กับ ทางด้านของการผลิตคือคุณสุภักษรทำภาพยนตร์ไทยในแนวเรียกว่าน้ำใหม่ก็แล้วกันนะฮะจากพ็อกเก็ตบุ๊กของตัวเองก็คือนิยายรักนักศึกษา จึงทำให้ผมเนี่ยนะครับได้มีความรู้สึกที่ดีต่อเรื่องของการทำ production อยู่บางอย่าง ผมชอบงานนี้นะครับที่บอกว่า เน้นตำนานไม่เน้นตำแหน่ง แน่นอนในสายพบเราเนี่ยก็เหมือนกับสายบริหารธุรกิจนะฮะจะมีทางด้านเป็นวิชาชีพอยู่ตัวเดียวก็คือในเรื่องของตัวคณะบัญชี ที่เหลือนะฮะด้านของการเงินก็สามารถข้ามศาสตร์ข้ามสายด้านการตลาดซึ่งเป็นสาขาที่ผมเลือกอยู่เนี่ยนะก็สามารถข้ามศาสตร์ข้ามสายและสุดท้ายก็มีเรื่องของตัววิจัยและสถิติอย่างที่อาจารย์สวัสดิ์เนี่ยสอนอยู่ต่างๆเป็นต้น ผมก็เลยคิดว่าในส่วนที่เราบังเอิญมี passion อยู่ในเวลานั้น เราได้เข้าไปทำหนัง เราได้เข้าไปทำรายการทีวีแล้วเราก็มีการตลาดเนี่ยเป็นตัวหนุนหลังอยู่ ผมจึงเป็นพวกทีมผลิตรายการที่ไม่ได้จบในสาขานิเทศศาสตร์เลยแต่เข้าไปแล้วเนี่ยผมเป็นผู้ที่ไปคุมการ ฝ่ายผลิตคุมการทำให้รายการนั้นตรงตามวัตถุประสงค์เนี่ยนะครับของผู้ชมและประการสุดท้ายเนี่ยเพื่อความอยู่รอดเนี่ยก็คือสามารถทำรายการเนี่ยที่ตรงตามประสงค์ของเอเจนซี่โฆษณา สุดท้ายแล้วเนี่ยอะไรคือตัวแรงบันดาลใจที่ใช้ในการคิดสร้างสรรค์เนี่ยผมคิดว่า คำว่าสื่อที่เราทำงานอยู่แม้ว่าผมจะอยู่พบเป็นการตลาดแต่ตอนนี้ผมข้ามศาสตร์ไปอยู่นั่งฝ่ายสื่อเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกร้องเนี่ยอยู่นะครับว่า เราได้ให้ประโยชน์อะไรในคอนเทนต์ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยที่ออกไปเพราะนั้นจึงมีผู้ที่มาสงสัยนะครับในช่วงหลังว่าทำไมผมถึงหยุดทางด้านของการทำงานทางด้านสาขานี้เนี่ยไป ล่าสุดเจอนายวารินสัจเดลเขาก็ถามผมในตรงจุดนี้ผมบอกว่าถ้ามันยังเป็นอย่างนี้เนี่ยอยู่นะฮะวันฝ่ายข่าวเนี่ยก็เอาเทปไวรัลเนี่ยนะครับคลิปมาจากมือถือทางบ้านมาแล้วก็มานี่คนนี้ไล่ฆ่าอย่างนั้นคนนั้นคนนี้นี่สังคมมันก็แย่ลง ดังนั้นตัวแรงบันดาลใจของผมในช่วงหลังเนี่ยต้องยอมรับว่ามันอยู่เฉยๆดีกว่ามันอาจจะเรียกว่าหมดไปแต่ก็ไม่ได้หมดไฟนะครับ ของฝากจากรุ่นปัจจุบันของฝากจากรุ่นที่เพิ่งจบไปและของฝากแก่ผู้ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยอยู่ใต้ร่มพบด้วยกันเนี่ยนะครับอย่าเป็นเหมือนผม คือหนีออกนอกห้องเรียนเนี่ยค่อนข้างมากเกินไปอย่าเป็นเหมือนผมคือหันหลังให้กับคณะเวลานี้เนี่ยเครือข่าย networking ต่างๆกับธรรมศาสตร์ด้วยกันเนี่ยความจริงผมไม่มีเลยนะครับ40 ปีมันหลุดไปเฉยๆ ก็โชคดีที่วันหนึ่งอยากจะทราบประวัติของยาขมน้ำเต้าทองก็เลยเดินนำกล้องเนี่ยไปที่สามแยกนะฮะแล้วก็เป็นร้านยาขมน้ำเต้าทองเพื่อบอกว่าผมขอทำประวัติสารคดีเกี่ยวกับเรื่องนี้นี่ได้ไหมเพราะเป็นย่านเก่าแก่และเป็นตำนานเก่าแก่นะครับของตัวยาขมจีนอันหนึ่งที่เขาเล่ากันว่ามีคนมาท้าทายความรวยเขาเขาก็เลยท้าให้เอาเงินเนี่ยมากองเนี่ยให้สูงกว่าตัวโมเดลน้ำเต้าทองหน้าร้านได้ไหม คิดอยู่อย่างนี้นะครับนี่คือสคริปต์ผมแต่คนที่เดินออกมาดันเป็นอาจารย์สวัสดิ์ ท่านเป็นครอบครัวนี้ท่านเป็นสะใภ้อาจารย์จึงดึงผมเข้ากลุ่ม ผมก็ได้รับความอบอุ่นจากแค่เพียงในกลุ่มไลน์นะครับไม่เห็นหน้าแต่ได้อ่านข้อความมีการทักทายต่างๆเนี่ยอยู่ กิจกรรมในรอบปีที่ผ่านมาของคณะศิษย์เก่าหรือเอื้องฟ้าเนี่ยนะครับไม่ว่าจะโบลิ่งหรือส่วนใดเนี่ยยอมรับว่ายังไม่ได้เข้าไปร่วมแต่ยอมรับว่าทุกคนเนี่ยให้เกียรติแล้วก็ประตูเปิดกว้างเนี่ยอยู่นะครับสุดท้ายในสังคมการทำงานแล้วเนี่ยยิ่งในวันเรียนในสายธุรกิจแล้วเนี่ยครับ networking คือสิ่งที่สำคัญที่สุดอันนั้นถ้าเราไม่ทิ้งคณะเครือข่ายเราจะมีตลอดชีวิตครับ